ไอ้สัส กูหมดตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อาเพียว ผู้ฉลาดล้ำ เปี่ยมไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ไม่ยอมใครแม้กระทั่งตัวเอง
อาจอแดงสมิกอ่ะก็ยังไม่หมกตัวสักทีเดียวนะ เอางี้ไหมล่ะเราออกแก๊งเรามาเดิมพังกัน ถ้าลือชนะอัวได้ลือก็ได้แก๊งอัวไป แต่ถ้าลือแพ้แล้วก็แก๊งของลือก็เป็นของอัวไงล่ะ
กูจะได้แก๊งมึงแน่ใช่ไหม
แน่นอนสิอามิสเตอร์สมิกอ่ะ
เออเอาก็เอาวะ โอ้
อาเพียว
ลือมานี่หน่อยดี เดี๋ยวลือนะไปปล่อยข่าวให้แก๊งอาเมิดนะ ว่าอาเมิดอะเชิญ
ใช่
อาเมิด ผู้ไม่ยอมเพลี่ยงพล้ำต่อศัตรู เถื่อน สถุล ถ่อย มีไม้จิ้มฟันเป็นอาวุธคู่กาย
เฮ้ย
เฮ้ย กูเอง แปะ
จัด ไอออกกันวะ
เป็นไงล่ะ ไอ้ควายทำเป็นรู้ดี แม่งเอ้ย ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
โลตัส
เออนึกว่าบิ๊กซี มานี่ เฮ้ย เรียกไม่ได้ยินเหรอ
ลูกพี่กูเรียกเนี่ย
สกปรก มานี่มึงลุกมา กูเรียกไม่ได้ยินเหรอ หูมึงหนวกอ่ะ
รู้ไหมเนี่ยเป็นใครเนี่ย
ใคร รู้เปล่า
พี่เป็นใครวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน สกปรกเอ้ย
ซกมก
โสโครก
เล็บฟันหมา
ไอ้คิ้วเยอะ
ทีดีไหมเนี่ยหนวกหูสักนัดไหมเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น กูเอง
อาเมิด
ลองปั้น ลองเหล่า 万里滔滔江水永不休，
อาเพ่ย
淘尽
หญิงสาวจิตใจดีมีเมตตา แต่เค็มยิ่งกว่าน้ำทะเลบางแสน
了世间事，混作滔滔一片潮流。
อะไร ลือไม่ต้องมาพูดเลยคราวนี้ลือไปทำอะไรมาถึงหนีหัวซุกหัวซุงมาขนาดเนี้ย
โอ้ยเจ๊
โอ้ยครั้งที่แล้วลือก็พูดแบบเนี้ย แล้วคราวนี้ไปติดหนี้มาเท่าไหร่ล่ะ
300,000
ไอ้ยา300,000ลือเอาเงินไปทำอะไรตั้ง300,000ลือนี่มันจริงๆเลยนะไม่ไหวเลยนะไม่สงสารพ่อแม่อือบ้างหรือไงฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ๊
คราวนี้อ้วจะช่วยเลือเป็นครั้งสุดท้ายนะ นี่เห็นว่าเป็นลือนะเป็นของอึ่งนะ
ไม่ให้เหรอเจ๊
อ้วก็ให้อยู่ลี อ่ะนี่เอาปลา400,000โอเคขอบคุณมากแต่มังเป็นเหลียงนะ หรือเอาไปเรียกเองละกัน ขอบคุณค่ะ เหรียญ เนี่ย
พวกลือทั้งสามคนคงได้รับจดหมายแล้ว
อาเพียวอาเพ่ย เก้าอี้ตัวเนี้ย มันต้องเป็นของอัว
<laughs> ลือมั่นใจเกินไปหรือเปล่าเอาเมิด น้ำหน้าอย่างลืออะไม่มีสิทธิ์ได้บัลลังก์นี้หรอก
อเมิด
ถึงอาเพย อั๊วมีเรื่องบางอย่างจะบอกกับลื้อ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อั๊วคิดว่า ลื้อสมควรได้ครองบัลลังก์ต่อจากอั๊ว เพราะว่าลื้อน่ะ เป็นคนดี อั๊วจึงอยากฝากบัลลังก์นี้ให้ลื้อ สืบต่อไป ปล อย่าลืมบอกเสี่ยวอี้ให้ตากผ้าด้วยล่ะ เสี่ยวอี้ ข้ามีบางอย่างจะบอกเจ้า นานมากแล้ว คือข้า <coughs> บอกแล้ว ข้าลืม แต่ข้าจะบอกแล้ว ข้าจำได้แล้ว ฝากเอาจดหมายนี้ให้ อาเผยด้วย มันสำคัญมาก
ฮ่าฮ่า วันนี้เป็นวันตายของเจ้า อย่าขยับเชียวนะ อย่าอีกหมอบลงไปกับพื้น <laughs> วันนี้เจ้าไม่รอดแน่ อีกนิดเดียว ที่นี่จะเป็นของฉัน ฮ่าฮ่า <laughs> ยังอีก ฮ่า ขยับไปไหนอะ ยังไม่มองข้าอีก ไหนบอกจะคุยให้รู้เรื่องไงวันเนี้ย นี่พัดมา3 งวดแล้วนะ ยังอีก ยังไม่พูดเล่าเท้าความ เร็วๆ เมื่อไหร่จะจ่ายค่าเช่าที่ ยังอีกนะ นี่ยังจะเดินอีกหยุดเลยนะ ข้าบอกให้หยุดไง ข้าไม่ไหวแล้วนะ <laughs>
เฮีย นั่นหมาน่ะ
หมากูก็ไม่เว้น
อ้วไม่โดน
อัวก็ไม่ลอง
อ้วก็ไม่โดน
ไม่ได้แดกกูหรอก
แล้วใครโดน
ไอ้สัตว์
เจ้าสัว
เจ้าสัว
ยิงแม่งไม่บรรยาบรรยัง
มึงยิงเอง
กูรู้
เออ
โอ้โหยิงเข้าปอดตอดยาลำไส้ใหญ่ไหลไปกระเพาะปัสสาวะ
มึงตายเถอะ
เออใกล้แล้ว ยังอีก ยังอีก
ยังอะไร
ยังไม่พากูไปโรงพยาบาลอีกจะตายแล้วเนี่ย
เร็ว
เออพากูไปเถอะไม่อยากตาย
มึงก็โง่เหลือเกิน
ไปละ
สัว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ข้าลืมตากผ้า แต่ข้าปั่นแห้งไว้แล้ว
เจ้าสัว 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 ไม้แขวนอยู่ไหน
นี่ ข้ามีบางอย่างจะบอกเจ้า นานมากแล้ว เช้าแล้วเหรอจ๊ะ
ผัวหนูเอง
มึงตาย
โอ้ยชะนีมีปืนตูดเพ่นค่ะ
มึงตาย